รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, oh, leave the door.
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงวันนี้ผมมีสิ่งที่ว่าถูกจริงจะทำให้ทุกท่านถูกใจอยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมกับสีดำดำเงาเงามันคือรุ่นไหนอะไรยังไงทุกท่านทราบกันดีว่ามันคืออีกหนึ่งรุ่นที่เป็นสุดยอดรถซีดานของโลกกับ BMW ค่ายใบพัดขาวน้ำเงินซีรีส์เจ็ดในรหัส เอฟ ศูนย์ สอง แต่มันคือ เอฟ ศูนย์ สอง ตัวไหนที่พิเศษมาอยู่ในช่อง Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง เพราะมันคือซีรีส์เจ็ดตัวไหนรู้ไหมครับ มันเป็น rare item ที่หาน้อยจริงๆในตลาด เพราะมันคือ เจ็ดห้าศูนย์ แอล ไอ ต้องขอบอกว่ากับเครื่องยนต์ วี แปด สี่พันสี่ร้อย ซีซี ร้อยแรงม้านี่มันคือซุปเปอร์คาร์ในร่างซีดานชัดๆนะครับผมสีดำเต็มเงามันสนิทตามสไตล์นะครับผมแมลงวันเกาะรื่นหัวแตกแน่นอน พามาชมด้านในนี่คือความพิเศษของเขานะครับผมปกติตัวรถที่ไม่ใช่ เจ็ดห้าศูนย์ จะเป็น เจ็ดสามศูนย์ ดี หรือจะเป็น เจ็ดสี่ศูนย์ เนี่ยรถสีดำข้างในจะไม่สีดำเพราะฉะนั้นเพื่อความดุดันความพิเศษแตกต่างกับชาวบ้าน สิ่งที่คุณจะได้ไปกับคันนี้ก็คือภายในต้องดำเพราะมันทรงความดุดันความสปอร์ต ตามเครื่องยนต์นะครับผมคือเครื่องยนต์เนี่ยมันเป็น เจ็ดห้าศูนย์ สี่ร้อย แรงม้าเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าเขาจะทำสิ่งต่างๆที่มันพิเศษออกมาขออนุญาตสตาร์ทรถสักแป๊บนะครับผมเพราะร้อนจัดร้อนจริงวันนี้โดยเฉพาะมาเจอรถที่ไซส์ใหญ่ๆเครื่องแรงๆนี้บอกโอ้โหยิ่งร้อนดุดันไปกันใหญ่นะครับผมนะฮะก็ ขออธิบายสักนิดหนึ่งว่า เอฟ ศูนย์ สอง เนี่ยฮะมี ตัวย่อยเยอะจริงๆสำหรับซีรีส์เจ็ดตัวนี้เป็นรถระดับผู้บริหารเป็นคู่เปรียบตลอดกาลกับ S-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะฮะคันนี้ เจ็ดห้าศูนย์ ทำออกมาแข่งกับ เอส ห้าร้อย ที่บอกเลยว่าป้ายแดงนี่สิบกว่าล้านแน่นอน เอส ห้าร้อย นี่ประมาณ สิบสี่ ล้านนะฮะ เจ็ดห้าศูนย์ นี่ผมว่าไม่ต่างกันนะเบนซ์ขาย สิบสี่ ล้านได้ทำไม บี เอ็ม จะขาย สิบสี่ ล้านบ้างไม่ได้ แต่วันนี้ราคาบอกเลย Smart Car ตามสโลแกนรถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงราคาจัดให้ เจ็ดแสน กว่าบาทครับผมกับ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับผมหายากจริงๆที่สำคัญเป็นรถแท้ย้ำอีกครั้งว่ามันคือรถแท้ไม่ใช่รถย้ายของนะฮะมีประวัติในเล่มลงชัดเจนว่ามันคือรถแท้กับเครื่อง วี แปด ใหญ่ๆของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เฉพาะ เจ็ดสามศูนย์ ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็แรงพออยู่แล้วนะครับผมพอเจอ เจ็ดห้าศูนย์ ผมบอกเลยว่าใครที่เป็นนักสะสมที่ชอบรถเครื่องใหญ่ๆ วี แปด เนี่ยผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์จริงๆเพราะว่าไม่มีคู่เปรียบในตลาดครับผมหาให้ตายยังไงก็นานๆจะมีคนมาขายสักทีเพราะเป็นรถสะสมแล้วด้วยความที่หายากนำเข้ามาในไทยน้อยออกห้างป้ายแดงแพงเพราะฉะนั้นเวลาขายนี่ทำใจลำบากนะฮะใครที่หาอยู่ผมบอกเลยว่าอีกนี่เป็นอีกหนึ่งคันที่จะจอดในโรงรถคู่กับ เอส ห้าร้อย ของคุณแล้วใครก็แล้วแต่ที่มาบ้านคุณเพื่อนคุณหรือญาติพี่น้องมาเห็นจะต้องตะลึงว่าหามาได้ยังไงแต่วันนี้ Smart Car หามาให้แล้วกับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ศูนย์ สอง Series เจ็ด นะครับผมกับ เจ็ดห้าศูนย์ วี แปด นะครับผมที่สำคัญไปกว่านั้นอีกคืออะไรรู้ไหมครับรถคันนี้วิ่งมาเพียง หกหมื่น กิโลน้อยจัดจริงๆนะครับผมไม่รู้ว่าไม่มีเงินเติมน้ำมันหรือเปล่าถึงวิ่งน้อยไม่ใช่หรอกครับผม ด้วยความที่เป็น rare item นะฮะก็ส่วนใหญ่จะเป็นรถคนรวยอะมีรถหลายคัน ความมีรถหลายคันเนี่ยขับไม่ทันสิครับนะฮะใครที่มีรถที่บ้านหลายๆคันคงจะเข้าใจนะเอาแค่สตาร์ทเนี่ยยังไม่ค่อยจะทันเลยครับผมจะให้เอาไปขับนี่เลือกแล้วเลือกอีกเออจะขับเบนซ์ดีหรือจะขับ บี เอ็ม จะขับ Audi จะขับจากัวมันมีให้เลือกเยอะนะครับบางทีสตาร์ทไม่ติดนะมาสตาร์ทอีกทีแบตหมดสิครับนี่คือความรวยฮะรวยก็เป็นทุกข์ได้เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่คนรวยเขาเลยแบ่งมาขายให้เราในราคาคนจนแบบเราที่เอื้อมถึงจากสิบกว่าล้านเหลือ เจ็ดแสน กว่าบาทเนี่ย สีดำ ความพิเศษของ เอฟ ศูนย์ สอง คันนี้นะครับผมเปิดประตูออกมาคนเล่นรถคนที่เป็นนักสะสมรถคนที่เป็นสาวกรถยุโรปเนี่ยรู้เลยว่าถ้าเกิดภายในดำเนี่ยส่วนใหญ่ตัวพิเศษทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz ก็เองก็ก็ตามหรือตัว บี เอ็ม ก็ดีนะครับผมนี่คือความพิเศษของคันนี้นะครับผมออปชั่นก็เหมือน เอฟ ศูนย์ สอง นะครับเพียงแต่ว่าคันนี้เนี่ยติดจอ Android มาใหม่ใหญ่ๆซึ่งอ่า connect กับ on board ของรถเรียบร้อยเป็นจอ command ได้นะครับผมก็สามารถเล่น ซี ดี Radio เป็น Android นะครับพูดง่ายๆนะครับผมมาครบเลยนะครับผมก็ใหญ่ๆชัดๆทำให้เราคนที่สายตาไม่ดีหรือว่ามองสายตาสั้นตัวหนังสือเล็กๆไม่ค่อยเห็นเนี่ยเหมาะเหมาะมากนะครับผมในการขับคันนี้นะครับผม นี่ครับผม เวลาถอยหลังนี่มีกล้องใหญ่ๆชัดๆให้เราดู เพื่อความสะดวกสบายนะครับผมโหมดในการขับขี่ก็มีทั้ง อ่า Sport Comfort Comfort Sport Plus พวกนี้จริงๆเนี่ยไม่ต้องไปปรับเลยครับผมขับ Comfort ปกตินะครับผม เรียกว่าแรงดึงหงายหลังที่เขาเคลมเอาไว้ศูนย์ถึงร้อยเพียงห้าวินาทีเท่านั้น นี่มันคือซุปเปอร์คาร์ชัดๆในร่างซีดานใหญ่ๆ กับเครื่องยนต์หัวใจใหญ่ๆ วี แปด สี่พันสี่ร้อย ซีซี สี่ร้อยเจ็ด แรงม้า ผมบอกเลยว่า เป็นซีดานที่ใครมาขนาบข้างแล้วมาเบิ้ลใส่นี่เรากดหลังหงายหลังหายเป็นฝุ่นนะครับผมนะฮะก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะ Smart Car นำมาแนะนำให้สำหรับรถใครที่เป็นนักสะสมที่เป็นสาวก บี เอ็ม รถยุโรปเนี่ยคันนี้จะเป็นอีกหนึ่งคันที่เชื่อเหลือเกินว่า คุ้มค่า ราคาจับต้องได้ กับสภาพที่นำเสนอออกไปเครื่องยนต์ใสๆวิ่งเพียงแค่ เจ็ดหมื่น ไม่ใช่ เจ็ดหมื่น ด้วย หกหมื่น กิโลนะครับผมก็ ที่สำคัญไปกว่านั้นประหยัดน้ำมันนะแต่ที่ไฟเตือนคือลืมเติมสิครับไม่ค่อยได้ขับสิครับผมแต่ว่าประหยัดนะครับผมเขาเคลมเอาไว้ที่สิบสองกิโลลิตรได้ถือว่ารับได้เลยกับเครื่องยนต์ใหญ่ๆรถ body หนักๆใหญ่ๆอย่างนี้กินแค่สิบสองกิโลลิตรเนี่ยสบายสำหรับคนทั่วไปสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันซึ่งตอบสนองในการขับขี่ผมบอกเลยว่าสะใจครับผมใครที่ชอบรถแรงเป็นทุนนี่ผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยขับไปไหนเนี่ยไม่ต้องอายใครแน่นอนกับราคา Camry Accord นะครับผมได้รถระดับสิบกว่าล้านวิ่ง หกหมื่น กิโลเนี่ยผมว่าบอกไม่รู้จะคุ้มค่ายังไงฮะนะนี่คือเสน่ห์ของการซื้อรถยนต์มือสองนะฮะยิ่งเป็นรถที่ตัวพิเศษอย่างนี้นะฮะเก็บเอาไว้เนี่ยมีแต่ราคาขึ้นเรายังเห็นได้ว่าอ่า Mercedes-Benz เนี่ยไอ้พวก ห้าร้อย เอส ซี แอล หกร้อย เอส ซี แอล เนี่ยราคานี่เกือบล้านนะ นะครับผมซึ่งมันเป็นมันแพงเพราะอะไรครับแพงเพราะเครื่องยนต์ ปัจจัยที่ทำให้สินค้าถูกหรือแพงเนี่ยมันคือกลไกทางการตลาดนะฮะ supply demand เมื่อความต้องการสูงแต่ของน้อยมันเลยทำให้ของแพง เพราะว่าแย่งกันซื้อแต่ถ้าเกิดของเยอะแล้วคนต้องการน้อยนะฮะเหมือนรถตลาดทั่วไปเนี่ยก็แข่งกันลดราคาคันนี้ผมบอกเลยว่าไม่มีคู่เปรียบในตลาดเจ็ดห้าศูนย์ที่เป็นรถแท้ไม่ใช่รถย้ายเพราะฉะนั้นจะตั้งสักล้านหนึ่งถ้าเกิดถูกใจใครเข้าไปเนี่ยผมก็ขายได้แต่วันนี้ไม่เอาเปรียบใครตามสโลแกนรถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงนะฮะเสนอในราคา เจ็ดแสน กว่าบาทดูสิครับเฉพาะหน้าปัดของเขานี่เป็นตัวพิเศษดูสิครับนะ วิ่งทำความเร็วได้ถึงสองร้อยห้าสิบนะแต่เกสองร้อยหกสิบแต่เคลมไว้ว่าวิ่งได้สองร้อยห้าสิบแต่ว่า เราขับจริงๆเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบใจผมก็ถอดแล้วครับผมนี่คือจรวดทางเรียบนะครับผมคือเรือยอชต์ที่วิ่งได้อีกหนึ่งคันฮะมีความนุ่มนวลในการขับขี่นั่งสบายตามสไตล์รถ ใหญ่ซีรีส์เจ็ด Luxury เอส ยู เอ่อ Luxury Car นะผมพาไปนั่งตอนหลังดูสักนิดนึงนะฮะ ก็สีดำเต็มสนิทจริงๆนะสีสันสวยงามไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว ซื้อไปก็เติมน้ำมัน ซึ่งน้ำมันที่คนคิดว่ามันจะต้องกินแน่นอน มันไม่ได้กินอย่างที่ทุกคนนึกนะฮะกับเครื่องยนต์ใหญ่ๆ สิบสอง กิโลลิตรนี่รับได้จริงๆนะดูสิครับความเดิมสติ๊กเกอร์ของเขายังไม่ได้แกะเลยรถ หกหมื่น กิโลมันต้องแบบนี้นะครับผมอาจจะมียังไม่ได้สปา clean เบาะสักหน่อยนะฮะออปชั่นก็ง่ายๆ ไม่ซับซ้อนวุ่นวายนะฮะตอนหลังก็มีแอร์แยกซ้ายขวาตามสไตล์รถยุโรปหน้าหลังสี่โซนหน้าสองโซนหลังสองโซนนะครับผมมีที่เท้าแขนใหญ่ๆเบาะสามารถเลื่อนปรับได้นะครับผมตัวนี้เลื่อนได้นะครับผม เดินหน้าถอยหลังได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมนี่คือสไตล์ของรถ ผู้บริหารกับ เอฟ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ แอล ไอ เป็นอีกหนึ่งคันที่ในท้องตลาดหาไม่ได้จริงๆ ใครที่เป็นนักสะสมอยากมีไว้ในโรงจอดรถ ผมบอกเลยว่ารถ หกหมื่น โล ทราบกันดีไม่ต้องพูดเยอะนะฮะว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนกับราคาที่เปิดออกไป รถ สิบ กว่าล้าน หายไป สิบ กว่าล้าน นี่เอากำไรมาใช้ชัดๆ ซื้อไปแยกอะไรขายเผลอๆจะได้เยอะกว่านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะมันเป็นเครื่องแท้ ไม่ใช่รถย้าย เจ็ดห้าศูนย์ แอล ไอ ว่าแล้วไปลองชมห้องเครื่องแล้วก็ทดลองวิ่งทดลองขับกันดีกว่าครับ มาครับผมได้เวลามารับชมขุมพลังห้องเครื่องหัวใจหลักของเจ้าซีรีส์ เจ็ด เอฟ ศูนย์ สอง กับรหัส เจ็ดห้าศูนย์ แอล ไอ กับเครื่องยนต์ใหญ่ๆ วี แปด Twin Turbo นะครับผมกับเครื่องยนต์ แปด สูบ สี่พันสี่ร้อย ซีซี สี่ร้อยเจ็ด แรงม้ากับรหัส เอ็น หกสิบสาม บี สี่สิบสี่ รถวิ่งมาเพียง หกหมื่น กิโลเท่านั้น เพราะฉะนั้นสดใหม่สวยจัดจริงๆ ห้องเครื่องเดิมๆ แห้งๆ นะครับผมเปรียบเสมือนรถป้ายแดงที่สำคัญที่สุดคือรถไม่มีในท้องตลาดนะครับผมหาไม่ได้หาคู่เปรียบไม่ได้ ใครที่เป็นนักสะสมไม่ซื้อคันนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับผมออกใหม่ๆตอนนั้น สิบ กว่าล้านแน่นอนฮะออกมาแข่งกับ เอส ห้าร้อย คันนี้คือ เจ็ดห้าศูนย์ กับเครื่องยนต์ใหญ่ๆ วี แปด สิบ กว่าล้านมีตอนนี้หายร่วงหล่นไปตามกาลเวลาเหลือ เจ็ดแสน กว่าบาทถูกกว่ารถป้ายแดงรถไฟฟ้าแล้วครับผมแต่ได้เครื่องยนต์นี่บอกว่าดึงหลังหงายเคลมเอาไว้ที่ศูนย์ถึงร้อยประมาณ ห้า วินาทีเท่านั้น อัตราบริโภคประหยัดสุดๆจริงๆ สิบสอง กิโลลิตรเหลือเชื่อจริงๆฮะ บี เอ็ม เขาพัฒนาออกมาได้สุดยอดจริงๆกับเครื่องยนต์ วี แปด สี่พันสี่ร้อย ซีซี สี่ร้อย แรงม้าแต่ว่า สิบสอง กิโลลิตรนี่ไม่ถึงกับต้องเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันก็ซื้อขับได้นะครับผมถือว่าบริโภคได้ชัดเจนประหยัดจริง สูสีกับรถซีดานทั่วไป เพราะฉะนั้นขับขี่สบายใจกับเครื่องยนต์ใหญ่ๆว่าแล้วผมพาไปลองนั่งลองวิ่งว่ามันจะดึงหงายหลังหรือไม่ศูนย์ถึงร้อยห้าวินาทีเป็นยังไงไปลองนั่งกันดีกว่าครับ มาแล้วครับผมได้เวลามาทำการทดลองนั่งทดลองขับวันนี้ผมได้พลขับเจ้าเดิมกลับมาประจำการกับพี่คล้าวของเรานะครับผมนะฮะหลังจากที่หายตัวไปนะช่วงนี้ทองขึ้นครับตามหาทองกวาวกันให้ควักเลยนะครับผมล่าสุดไม่ถามตามหาทองกวาวแล้วตามหาพี่คล้าวแทนวันนี้เจอตัวแล้วครับผมนะฮะนี่ ซีรีส์เจ็ด เอฟ ศูนย์ สอง นะครับ ต้องบอกว่า เจ็ดห้าศูนย์ นี่อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเขาบอกว่า ห้า วิเป็นยังไง ต้องถามว่าพี่คราวว่าแรงจริงหรือเปล่า แตะนิดเดียวไงครับพี่ ดึงดึง
เมื่อยหลังเลยนะครับ
โอ้โหนะฮะดึงกันหงายหลังเลย
ปวดหลังเลย
ปวดหลังหลังติดเบาะนะครับผมเรียกว่าพี่ทองกวาวขึ้นรถนี่กรี๊ดตลอดทางครับผมเพราะว่าหลังจะหงายตลอดเลยนะครับผมนี่คือความ smooth นุ่มนวลของรถใหญ่ๆ เครื่องแรงๆที่บอกเลยว่าในตลาดไม่มีคู่ให้เปรียบนะฮะใครที่ซื้อไปนี่ได้กำไรตั้งแต่แรกแล้ว เพราะว่ามันไม่มีอ่า จะพูดว่าไงดีครับผมคือเราจะตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้ มันไม่มีใครมาเปรียบกับเรา แต่วันนี้ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่า
ถูกจริงครับผม
นะครับผมเปิดราคาแบบไม่เอาเปรียบครับผมสิบกว่าล้านวันนี้จัดไปเจ็ดแสนกว่าบาท โอ้โหใจเย็นครับพี่คราว ทองกวาวไม่หายไปไหนแน่นอนครับผมเร่งซะหงายหลังเลยนะครับนะฮะนี่คือความแรงนะฮะอยากให้ใครที่เป็นนักสะสมที่ชอบรถเครื่อง วี แปด ใหญ่ๆ แรงๆคันนี้เอาไปจอดในโรงรถแล้วคุณจะประทับใจอย่างแน่นอน เพราะรถวิ่งมาเพียงเท่าไหร่ครับผม หกหมื่นใช่ไหมครับ
หมื่น หกหมื่นหนึ่งพันกิโล
หกหมื่นหนึ่งพันกิโลตายแล้วซื้อมา สิบสี่ ล้านใช้ประมาณ ห้าแสนนะฮะขาดทุนไปแล้วสิบ สิบสาม ล้านนะฮะคันนี้ใครเอาไปราคานี้เอากำไร สิบสาม ล้านไปใช้ว่าแล้วก็ทักกันเข้ามานะครับผมแล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ พาพี่ขาวไปหาทองกวาวก่อนช่วงนี้ทองขึ้นเลยครับผม
รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, oh, leave the door, leave the door. Summer car, summer car. รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, oh, leave the door, leave the door. Summer car, leave the door. Summer car, leave the door. Summer car.